เจ็ดวันเจ็ดโรงอาหารมหาลัยด้วยเงินห้าร้อยบาทครับ
วันนี้อกกับพี่นาชิได้ภารกิจมาจากพี่โค้ดเจ็ดวัน ห้าร้อยบาท
เราสองคนจะเอาตัวรอดด้วยเจ็ดโรงอาหารมหาลัย
จุฬา มสว เกษตร สวนสุนันท์ มหิดล ธรรมศาสตร์ และมกรุงเทพ
เจ็ดวันห้าร้อยบาทหรือเจ็ดวันห้าร้อยคนนะทำไมเวลาลานตาขนาดเนี้ย
และมหาวิทยาลัยแรกที่เรามาก็คือ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับคณะ
วิศวกรรมศาสตร์จ้า
แล้วพี่นาชีปกติคือชอบกินอะไรในโรงอาหารมหาวิทยาลัย
โอ้โห นานอยู่เหมือนกันนะ
นานอยู่เหมือนกันนะ
มีร้านตามสั่งทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมนูก็จะแตกต่าง แล้วก็เออเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ยังมีไปกินบ่อยๆ อยู่เรื่อยๆอยู่
พี่นาชีเรามาถึงแล้วโรงอาหารวิศวะที่เขาบอกว่าแบบไอ้หนุ่มวิศวะเขามากินกันนะ
แล้วตอนเที่ยงก็คือแบบคนเยอะ
คนเยอะมากมาทางนี้ไหมมันมีตำนานหนึ่งที่อยากรู้ว่า
คือ
ถ้าสมมติว่าเขาเดินเนี่ยทะลุตรงเนี้ยเขาบอกว่าจะเรียนไม่จบก็ก็อยากรู้ว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันจริงไหม
จริงเหรอ โอเค เราก็ลองไปถามเขาละกัน
เดี๋ยวเราไปถาม
เราก็ต้องถามมีก็หาเรื่องไปคุยไงโอเค
เออมา ขอโทษนะครับใช่น้องบูมที่เรานัดไว้ไหม นี่น้องบูมพี่นาชีเอาไงต่อ
อย่าอย่าทำหน้าแบบนั้น เอาดี
นี่คือแล้วไงก็ไปเจอคนไปเรื่อยๆหรอหรือไงนัดหรอ
ป้าอยากอยากให้น้องบูมพาไปเลยดีกว่า แถวอยู่ไหนเนาะ
เอาหนึ่ง
แถวอยู่ไหนเนาะนี่ อันนี้คือร้านนี้ใช่ป่ะที่เราจะมากินอ่ะคนเยอะมากเลยอ่ะแปลว่าดังจริงร้านเนี้ยหรือว่าพี่กินแค่ข้าวเหนียวไก่ทอดสามสิบบาทพี่ก็จะได้เหลือตังค์ น้อยไปหรอ จะพอไหมเนาะจะพอไหมเนาะมาแล้วที่น้องบูมพาเราไปกินเขาแนะนำมาข้าวเหนียวไก่ทอดราคาสามสิบบาท
ๆมาแล้วจ้า แต่ชีเป็นข้าวยำไก่ทอด
สามห้า
สี่สิบบาท
โอ้โหข้าวนี่แหละข้าวโรงอาหารมันแค่นี้พอพอแล้วข้าวหมูทอดจบ
ซอสไก่ทอดมีความหวานมากๆแต่ความหวานมากๆมันตัดกับเผ็ดแล้วไก่ทอดอ่ะยังหนังยังกรอบอยู่เลยอ่ะแล้วข้าวเหนียวก็ไม่ได้แห้งด้วยข้าวเหนียวแบบอร่อยมาก
อร่อยมากครับ
ถ้าให้เลือกถ้าบนโลกนี้น่ะโลกจะแตกแล้วมีสองอย่างให้เลือกก็เลือกกินข้าวไก่ทอดหรือเลือกกินพี่
เราคุยเรื่องเพลงกันดีกว่าไหมเห็นว่าน้องอ่ะมีเพลงใน TikTok เป็นแบบค่อนข้างที่จะไวรัลเลย ชื่อว่าชื่อเพลงว่าอะไร
ผมวิทย์วะเธอคณะอะไรโอเคหนึ่งสองสามผมวิทย์วะเธอก็วิทย์วะแล้วคนน่ารักมีแฟนยังคะอยากจีบเธอแบบไม่มีวันพักมีเกียร์แล้วมียังความรัก
ไปไปไหนกันต่อ
วันนี้กำลังจะพาไปร้านพาราโบล่าครับร้านไอติมที่อร่อยที่สุดในโลก
น้องบูมพามากินไอศครีมที่ร้านพาราโบล่า อันนี้คือร้านเด็ดของจุฬาเลย เพราะว่าคนต่อแถวเยอะมาก
ของกอซื้อเป็นรสช็อกโกแลตส่วนพี่นาชิซื้อรสโยเกิร์ตแก้วละสามสิบบาทเดี๋ยวนะพี่นาชิ
อือหือ
ก็ซื้อมากินเอง
ไม่ได้ค่ะ คือให้น้องก่อนโยเกิร์ต
ฮะ
เราอดได้ แต่ผู้ชาย
ผู้ชายต้องอิ่ม
ต้องอิ่ม
ถ้ามีพิธีกรหลายคนแล้วเป็นอย่างนี้ขอแยกทำภารกิจคนเดียว
ปวดหัววะปวดหัววะรายการมันไปรายการมันไปตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยว
อืม
รสชาติเหมือนเดิมปะ
แต่แบบเป็นน้ำไปหน่อย
มามื้อที่สอง
น้องบูมแนะนำเรามาที่โรงอาหารรัฐศาสตร์
ที่นี่มีอะไรแบบโดดเด่นที่น้องบูมแนะนำมาบ้าง
น้องบอกว่ามีร้านบะหมี่ร้านหนึ่งชื่อร้านบะหมี่อดทนน้องบอกว่าคนต่อแถวเยอะมากเพราะว่าอร่อย
บะหมี่อดทน
เราต้องทน
ใช่แต่ว่าเรามาตอนเย็นไงให้เยอะจริงๆนะ
ก็เยอะนะสี่สิบ
อุ้ย
ใช่
บาท
เฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยชัวร์อันนี้
แต่ว่าถ้าใครอยากกินบะหมี่ต้องมา
มาเร็วหน่อย
อร่อยชัวร์หมูแดง
เออ
อาจจะมื้อ
อ่ะ
ต้องมาเร็ว
เที่ยงหรือมื้อเช้าอะไรอย่างเงี้ย
มันมีความเค็มของผงมาม่าที่เราพูดไปเมื่อกี้กับน้ำหมูแดงที่แบบออกหวานๆนิดหน่อยอ่ะ
อืม
แล้วพอมันผสมกับเส้นผสมกับหมูผสมกับผักอ่ะทุกอย่างออกมาแบบนวลมากเลยอ่ะ
มันเข้ากันใช่
เออ วันแรกกับโรงอาหารที่จุฬาอกใช้ไปหนึ่งร้อยบาทเหลือเงินสี่ร้อยบาท
ส่วนอาชีใช้เงินไปหนึ่งร้อยสิบบาทเหลือเงินสามร้อยเก้าสิบบาทวันแรกก็คือเงินเกือบหมดแล้ว
และนี่ก็คือมหาวิทยาลัยที่สองโรงอาหารที่สองเราอยู่กันที่มสวอยู่ที่
มสว
อยากกินอะไรนี้มันแบบ อ่อนๆอ่ะ
ก็เบาๆก่อนเพราะว่ามันเป็นมื้อแรกของวันเราอาจจะไม่ได้หิวมาก
ถูกอุ้ยพี่นาชีแต่ว่าก็ว่า
อืมก็
เราหาช้างเผือกดีกว่า
แล้วเราจะเจอไหมล่ะ
ไอเราช้างเผือกไอเราช้างเผือก
อุ้ย เนี่ยอันเนี้ยปิงปองไง
อุ้ยปิงปองเลยเหรอ สวัสดีค่ะน้องๆได้ได้ได้ครับ
สวัสดีค่ะขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ โอเคเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยเราเราลองชื่ออะไร
เออ
ชื่อบีมครับ
ชื่อบีม
ชื่อบีมครับ
ชื่อบีม
หล่อ หล่อมากเดี๋ยวนะรายการอะไรนะ อุ้ยหล่อคนนี้หล่อจังอ่ะทำไมคนนี้หล่อขนาดนี้
อันนี้โรงอาหารนะครับใช่ใช่ใช่
ปกติกินแถวนี้เลยหรือเปล่าหรือว่า
ปกติผมจะกินตรงนี้เลย
อยากมาก
มันจะมีข้างบนที่เป็นแบบว่าเป็นชาบูหรือเป็นไม้ละสิบบาทอ่ะเริ่มต้น
อ่ามันก็
สิบบาทจริงไหมเนี่ย
ประมาณประมาณ
เรามาชิมร้านนี้ดีกว่าที่น้องบีมาแนะนำมาคือมีทุกอย่างพี่นาชีทั้งแบบโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันครบเลย
ครับผม ครบครบถือว่าครบ
เส้นมี
ครบในราคา
ใช่
อะไร
ที่โอเค
ใช่เริ่มกินกันเลยดีกว่า
เอออันนี้เดี๋ยวนี้มหาลัยต้องมีอันนี้หมดเลยเนาะฮิตมากเลยเนาะ
เอ้ยแต่น้ำดำตัวได้จริงๆนะ
ก็ได้ครับ
เอาข้าวมาคลุกเลยปะ
ถ้าพี่ถ้าพี่เอามาเองก็ได้อยู่นะผมว่า
หุงข้าวมา
แล้วปกติเด็กมสวเนี่ยไปกิน อาหารที่ไหนบ้างแบบมีโรงอาหารอื่นไหมอยู่ในราคาประมาณเท่าไหร่
เอ้ยข้างๆหล่อมากอ่ะมุมข้างเมื่อกี้หล่อมากเลยอ่ะ
จริงๆอย่างผมอะร้านประจำเลยคือข้างๆข้างๆมันจะเป็นร้านข้าวแบบเหมือนเกาเหลาแห้งนะหมู
เฮ้ยนางดูดีมากเลยนะเนี่ย
อ่าเออน่าสนใจนะ
กรอบอร่อยมากใช่
แล้วถ้าสมมติว่าน้องบีมจะไปเดทเนี่ย
หลากหลายหลากหลาย ครับ
น้องบีมจะเดทที่ไหนอันในมหาลัยเนี้ย
ผมพาไปวิ่งพี่ผมพาไปวิ่งพี่
งั้นเอาไว้ก่อนละกัน
น่าสนใจน่าสนใจ
ไม่มันแบบตอนเย็นไว้มันดีไงแบบว่า
จับมือกันวิ่งโอเคแล้วก็กินเสร็จกันแล้วแต่ว่านี่
ขอบคุณค่ะเห็นไหม น้ำฟรี
ก็ว่าพรุ่งนี้เราต้องเอาหนึ่งจุดห้าลิตรมา
ต้องเก็บเงินไปเลี้ยงผู้ชายเนาะงั้นต้องน้ำฟรีแหละ
ตอนนี้คือมื้อที่สองของวันที่สองอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่กับที่เดิมมสว
อืมน้องบีมแนะนำเรามาเป็นร้านอะไรนะ
แนะนำมา มาม่าซุ้ม
มาม่าสุมอ๋อวิจริงป่ะ
อุ้ยสี่สิบได้หมดนี้หมดเลยเหรอ
ฉ่ำมากเลยนะเนี่ย
อุ้ยเราได้มาแล้วทุกคน ร้านมาม่าซุ้มสี่สิบบาท แล้วก็เลือกรสชาติได้ ได้เยอะจริง
เออเราว่าหน้าตามันดูดีมากอ่ะ
มาม่าส่งเครื่อง
ดีมาก
วันเนี้ย
อ่ะกดก่อนแป๊บนึงนะเป็นไหมครับดูแล้วกดตามผมเป็นนะผมเป็นประจำเลยอะ
มีไส้กรอก มีลูกชิ้น ปลาหมึก ลูกหมูยอ
หมูยอ เออ
มีไข่ออนเซน มีผัก มีหมูสับ ของพี่นาชีก่อน
ตามตรงปกมาม่า
เออ
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
โอ้ my god
อาจจะไม่ต้องปรุงเลย
อร่อย เส้นมาม่าก็โอเค
เขาเรียกว่ามันสานฝันปะที่เขาบอกว่าแบบต้มมาม่าแล้วไม่เห็นเหมือนหน้าซองเลยอะไรอย่างเงี้ย
ร้านนี
อันนี้คือตรงนะคะหน้าซองมีหมูมีเครื่องมีไข่ครบ
้ วันที่สองกับโรงอาหารที่มสวอกใช้ไปเจ็ดสิบบาทเหลือเงินสามร้อยสามสิบบาท
นัชชีใช้เงินไปเจ็ดสิบบาทเหลือเงินสามร้อยยี่สิบบาทวันนี้ถือว่าวางแผนมาอย่างดี
ทุกคนวันนี้วันที่สามกับมหาวิทยาลัย
เกษตรศาสตร์จ้า
วิทยาเขตบางเขนทุกคน คือที่เนี่ยก็ไปเลื่อนทวิตเจอว่ามีร้านร้านหนึ่งเป็นร้านน้ำ
อืม
เตยห้าบาท
เตยห้าบาท
วันนี้เราก็เลยมาอยู่ที่โรงอาหารเขาเรียกว่าบาร์หนึ่งหรือว่าบาร์ใหม่คือไม่แน่ใจ เราก็ต้องหาคำตอบจากใครอ่ะพี่นาจี
ก็ไปถามถามดูแถวเนี้ยแบบก็อาจจะต้องสุ่ม
ขอถามก่อนน้องชื่ออะไร
ชื่อท็อปครับผม
น้องท็อปเรียนคณะอะไร
อยู่คณะวิศวะครับ
เขาเป็นดาราด้วยนะ
นี่คือ นี่หรอนี่คือณเดชน์นะ
โอเค เราไปไหมพี่อยากใช้งบวันนี้ไม่เกินเจ็ดสิบ
ๆอ่ะ
ผมแนะนำไม่ถูกเลยเจ็ดสิบบาทแล้วฮะสองจานเหรอครับข้าวราดแกงยี่สิบอันนี้ก็
เฮ้ย
ยี่สิบบาท
ร้านนี้ยี่สิบบาท
เรียบร้อย
โอ้ข้าวแกง
เรียบร้อย
เชื่อป่ะสองจานสี่สิบห้าบาท
ข้าวแกงพี่อยากเปลี่ยนละ
ไม่เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าน้องท็อปเขากินข้าวมาแล้วเราก็เลยกินกันสองคน
ไม่ต้องไปห่วงห่วงตัวเองเลยเลยสองร้อยแล้วเนี่ยห่วงตัวเองก่อนโอ้ยปวดหัวอุ้ยน่ารักจังเลยแต่เขาน่ารักมากเลยนะน้อง
แล้วงี้เด็กมหาลัยเวลาเลิกเรียนเนี่ยมีร้านเด็ดแนะนำป่ะ
ถ้าเจอผมนั่งกินเนี่ยทุกจานละแล้วผมจะกินอยู่แถวหอ
เออ พูดถึงพอ โอเคเดี๋ยวส่งน้องไปอ่านหนังสือดีกว่าเพราะว่าน้องต้องมีสอบมีอะไรอีกงั้นเดี๋ยวก็
อ่ะลองชิมกันดีกว่า
ลองชิมเลยดีกว่าเฮ้ยชอบมากข้าวแกงที่แบบพอเขาตักน้ำแล้วมีน้ำแบบนองๆใต้ข้าวนิดนึงก็ชอบแบบนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
อร่อยเครื่องแกงถึงมากแล้วก็ผักบุ้งแบบพอเขาต้มนานแล้วมันมีความแบบยุ่ยๆกรุบๆอ่ะ
ข้าวแกง
อันเนี้ยพูดด้วยคำเดียวมันมันคำอื่นไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องท็อปเลือกให้มันก็ต้องมีแค่อร่อยคำเดียวมันมีคำอื่นไม่ได้
กินข้าวอิ่มแล้วจะขาดน้ำหวานไม่ได้น้องท็อปแนะนำร้านนี้พวกเรามาน้ำเตยห้าบาทจะห้าบาทจริงไหมไปดูร้านน้ำห้าบาทแล้วมันก็มีจริงๆทุกคนแล้วมีเยอะมากก็คิดว่าเป็นแค่แบบร้านเดียวแต่ทุกร้านอ่ะขายเตยห้าบาท
อืม
เตยห้าบาท
อร่อยจริง
อืม
ไม่หวานมากหอมใบเตย
วุ้นป่ะมีวุ้นป่ะ
หอมหอมใบเตยจริง
โอ้ห้าบาท
แก้วใหญ่ด้วยนี่เท่าหน้าเลยแก้วเท่าหน้าเลย
ราคาดีมากเลยเนาะ
น่าจะประมาณเจ็ดลิตรเจ็ดลิตรได้แก้วเนี้ย
อ่ะ
มื้อที่สองของวันที่สาม
ใช่
ที่โรงอาหาร
วิศวะ
วิศวะ
คือเรามาถึงที่เลยอ่ะ
มีร้านยำนี่ฉันปักร้านนี้
อ่ะโอเคที่เราชี้สั่ง
อ่ะสั่งก่อนเป็นยำมาม่า
ยำอะไรดี อย่างนี้
เอ้ยข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เออเด็กมหาลัยทุกคนต้องกินก่อนขึ้นเรียน่
ใช
คือปกติหมูปิ้งไม้ละสิบใช่ปะแต่ก็อาจจะหยิบห้ามาแล้วโอนยี่สิบหรือเปล่า
อืม อันนี้เอาไปออกแนวมิด เธอได้เยอะมากเลยนะ
ได้เยอะมาก
สามสิบห้าบาท
อุ๊ยมีช้อนสองอันแปลว่าเอามาแบ่งปันกันหรือเปล่า
เดี๋ยวแฟนจะตามมากิน
<laughs> วาย
ยังไงก็คือยำที่ถูกต้อง
เส้นนุ่ม หมูเต็มคำ
อืม
ไม่เผ็ดมากครบรสที่การเป็นยำอ่ะ
ครบรส ยำถูกต้องอ่ะเธอได้อะไรมา
ของก็เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งหมูปิ้งมาละสิบบาทอย่างเงี้ยแล้วดูแบบ
จุยอ่ะมันจุยในอ่ะ
โอ้ มัน
ยังไม่เข้าปากเลย
เมื่อวานมสว เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส
ถูก
วันนี้มอเกษตรติดกับเซฟวันและ บี ที เอส
ถูก
ใครอยากกินตามคือมาได้จริงๆอ่ะเออต้องมา
ต้องมาแสดงว่าต้องมาเพราะว่าไม่ใช่แค่อาหาร
อาหารป่า
ที่สุด
วันที่สามกับโรงอาหารที่มอเกษตรอกใช้ไปห้าสิบบาทเหลือเงินสองร้อยแปดสิบบาท
วันนี้นาชีใช้ไปหกสิบห้าบาทเหลือเงินสองร้อยห้าสิบห้าบาทก็ถือว่าเกินคาดมากเพราะว่าใช้ไปไม่ถึงงบเลยตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในงบอ่ะ
ถูกลงเฮ้ยอย่าบอกมีร้านหม่าล่าหรือร้านอะไรอ่ะ ร้านหม่าล่า หลังห้าโมงเย็น
บ้า
อือหือ
แล้วมีหม่าล่าในมอ
ลดทันทียี่สิบ
ยี่สิบ
แล้วเหรอ
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์มันจะมีสามสิบบาทให้เราไหม
อุ้ยตายแล้ว ถึงจุดนี้ได้ไงเนี่ย
อาจจะไม่
เมื่อคืนตีตีสองนะครับ ห้ามกินเยอะนะตุยตุยนะกินตาบวมหมดแล้วดูดิ ตาบวมแล้วน้ำจิ้มอ่ะ
งั้นก็กินขนมจีนแล้วกันก็ยังไม่ได้กินขนมจีนเลย
ขอกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน
โอเค มาทุกคน
มื้อแรกวันที่สี่
มือแรก
ครึ่งทาง คือเอาไงอ่ะสี่สิบบาทอ่ะ
อันนี้ของกอคือกอตักผักเยอะมาก
คือ จบ
ร้านนี้ร้านเดียวหยุด
อืม
อร่อยมากเขาปรุงชามต่อชามแบบไม่ได้ตักสุมาแต่แบบปรุงปรุงปรุง
อร่อยมาก อืม อันนี้ขนมจีนน้ำยากะทิ
ใช่ไหมอาทิ
มันชอบมีความแบบมีเครื่องแกงเหมือน feel ผสมน้ำยา
เออ
มีความน้ำยาแบบมีกระชายมีอะไรอย่างงี้
ไหนก็ลอง เฮ้ย
อืม
มื้อสองก็ยังอยู่ในมหาลัยนี้ ถูกต้องแต่ว่าเมื่อกี้เราเดินเดินมาต้องยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายมื้อสองเลยตอนนี้มันมีตลาดนะไม่รู้เขามาเปิดแบบช่วง
สวนสุนันทา แต่
ในมหาลัยเลยเหรอ
เย็นๆมั้งบ่ายๆเย็น
ฟิลตลาดมหาลัยตลาดตอนเย็นเป็นไป
ใช่บ่ายๆเย็น
คนนี้มหาลัยไปไกลแล้วเนาะ
ได้นะมันก็อิ่มอยู่นะ
ๆเออ
เพราะว่าเราเกินงบวันนี้เราเหลือจริงๆเหลือคนละสามสิบบาท
ใช่
ที่ที่พอจะไหวอยู่เป็นมื้ออะไรอ่ะ ในชิ้นเลือกก๋วยเตี๋ยวลุยสวนชิ้นละสิบสองบาทสองชิ้นก็คือยี่สิบสี่บาทเท่านั้น
ของกอเลือกกินง่ายๆซูชิสามชิ้นยี่สิบเอ็ดบาทเป็นยังไงไปกินกัน ก็ว่าก็โอเค
นี่ก็โอเคนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวลุย
ก็ไม่เศร้า
มีความเห็ดหอมแล้วก็มีผักกรุบๆแล้วก็มีน้ำจิ้มเปรี้ยวๆ
ข้าวกรุบๆเหรอ เข้ากันได้ดีเนาะ
เข้ากันได้ดีเพราะว่ามันเป็นอาหารที่เขาเรียกว่า healthy อยู่แล้ว
Yeah
อืมไม่มันไม่ทอด
ติดหวาน
เปรี้ยว
ออกเปรี้ยว
อืม
มัน mix กันเป็นรสชาติยำสาหร่าย
หวาน
เราเป็นคนกินเลยน่ากินเหมือนกันเนาะดูเป็นคนกินอร่อยอ่ะ
เมื่อกี้แอบเห็น
นี่นี่
มีแบบ
นี่
มีแบบมี feel แบบลานกีฬาอะไรอย่างเงี้ยมีน้องๆมาตีแบดไงเราขอไปคุยกับเขาไป
ผมชื่อเติ้ลนะครับ ปีสองครับ
ปีสอง
ดูไม่ได้อยากคุยเรื่องนั้นไม่ได้อยากคุยความเชื่อหรอกอยากคุยกับเติ้ลเฉย
เออ
เราอยากรู้ว่าที่เนี่ยมีแบบตำนานความเชื่อหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแปลกๆหรือไม่แปลกก็ได้
อายกตัวอย่างเช่นของพี่พี่คนเนี้ยมหาลัยเขาคือถ้านับเต่าจะเรียนไม่จบโคตรเศร้าอ่ะ
อืม อืม
ของผมก็คล้ายๆเลย
อ๋อ
เอา
เต่าอีกแล้วเหรอ
ของผมไม่ของผมไม่นับของผมถ้าเจอคือไม่จบเลย
เจอเต่าทำไมเต่าเป็นคนโดนอีกแล้วอ่ะเจอเต่าไม่ได้
มัน
คือนะ
จริงๆเต่ามันเจอยากมาก
จริงๆเหรอแต่มัน
หรอ
ใช่ครับมีครับมีมีมันมีเคยเจอครับ
มีใช่ป่ะ เคยเจอป่ะ นั่นไง
ไม่จบ
<laughs> จบเลย
วันที่สี่กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาอกใช้ไปหกสิบเอ็ดบาทเหลือเงินสองร้อยสิบเก้าบาท
ครึ่งทางแล้วจ้านัชชีใช้เงินไปหกสิบสี่บาทเหลือเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทใช้เงินเก่งมากก็คือเหลือเงินใช้เหลือเฟือ
วันนี้เราอยู่ไกลกรุงเทพนิดนึงมหิดลศาลายา
ไกลมากที่น่าสนใจที่ที่ที่ดูมาก็คือมีร้านสเต็ก
ฮะ
ร้านสเต็กสเต็กร้านเนี้ยอาจจะเกินงบเราไปนิดหน่อยแต่ราคามันก็น่าสนใจก็คือเริ่มต้นที่สี่สิบเก้าบาทอ่ะดูตรงปกไหมล่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะนี่สี่สิบเก้าหรอ บ้า
เฮ้ยแต่แต่ตอนนี้ครบห้าหมู่เนาะ
โอ้
สี่สิบเก้า
อืม
สิ่งที่เยอะที่สุดน่าจะเป็นโซเดียม
นี่นะ
<laughs> ในจาน
มา
หมูก็คือนุ่ม
จริงเหรอ
หอมพริกไทย
กินแบบไม่ต้องปรุงก่อน
ก็ทั่วไปแหละแต่ว่าก็เป็นหมูสเต็ก
yes
อืม
อืมหมูนุ่มมาก
อืม
แล้วเนื้อหมูเขามีรสชาติแบบ
ใช่ใช่
เค็มๆหอมๆพริกไทย
นี่แหละเนาะชีวิตมหาลัยมันก็มีเรื่องดีๆแบบนี้เนาะอาหาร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 
เห็นข้างหลังปะที่อยู่ในจออุ๊ยให้เธอเป็นคนเธอลุยฉันรู้เธอทำได้
ขอโทษนะคะ
ขอถ่ายหน่อยนะคะน้องชื่ออะไร
ผมอ๋อชื่อชื่อกอล์ฟครับ
น้องกอบเรียนเรียนคณะอะไร
วิศวะเครื่องกลครับ
วิศวะอีกแล้วเห็นปะ
อุ้ยได้สบายอีกแล้ว
วิศวะเครื่องกล
ที่ผ่านมาเราไปถามแบบมหาลัยต่างๆที่เนี่ยมีตำนานหรือว่าความเชื่ออะไรเกี่ยวกับที่นี่ไหมที่แบบรุ่นพี่บอกต่อๆกันมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ คณะวิศวะมันจะมีอ่าคล้ายๆแบบ
รูปปั้น
ใช่เป็นรูปน็อตอะไรประมาณเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเราลอดไปหรือสัมผัสมันนะเขาบอกว่าจะได้แฟนเป็นคนคณะวิศวะผมได้ยินมา
อ่า อ่า แล้วเราจะรอเลยล่ะ
เธอเธอเธอเป็นนักท่องเที่ยวเหรอเธอเป็นนักท่องเที่ยวเหรอ
ศูนย์อาหารคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์
ทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นข้างหลังเด็กไม่มีแล้วร้านก็ทยอยปิด
ด้วยความที่อยากไปกินอีกโรงอาหาร แต่ว่าไกด์นำเที่ยวติดเรียนก็เลยหลงทางสิรออะไร แต่สุดท้ายก็มาถึงแล้วจ้า
มื้อที่สอง อกกับนัชชิรวมเงินกันคนละยี่สิบบาท ซื้อของทอดสี่ไม้ กินด้วยกัน
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ดีนะเมื่อก่อนกินประจำเลยไก่ทอดไก่อย่างเงี้ยไก่ทอดสองไม้อะอิ่มเลยอะ เพราะไม้มันใหญ่อะไก่อะเนาะ
ทุกคนเราได้มาแล้ว
มันเยอะนะ
ทุกคนแล้วเราคิดมาดีมากตรงที่เรารวมกันใช่ป่ะแต่ว่าเราอะแยกผง
ใช่
หมายถึงว่าอยากได้อยากชิมหลายผงให้หลายรสอะผงที่เราที่ก่อนเลือกมาก็คือเป็นกุ้งเผาที่พี่นัชชีเห็นแล้วแบบ
เฮ้ยเผาแบบมันแปลกนะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นแบบรสชาติกุ้งเผาจะเป็นยังไง
ใช่แล้วก็อีกอันหนึงเป็น
ปาปริก้ากับชีสผสมกันอีกทีนึงสรุปวันนี้เรากินสามผง
เออ
อืม
กุ้งเผาปะ
ปาปริก้า แล้วเขาเขาหยิบใช่ป่ะแล้วเขาก็เอาไปอุ่นอีกทีนึงเพิ่มความกรอบ
ใช่คือปกติอะร้านที่เขาขายของทอดอะเขาจะแบบหยิบใส่ถุงใส่ถุงเลย
ใช่แบบทอดทิ้งไว้ไงมันอาจจะไม่ได้กรอบอาจจะแบบยมๆแล้ว
ราคาถูกทอดให้มีซอสฟรี
อืม
ไม่หิวอ่ะดูแล้วหิวจริงๆนะนี่กดไม่รู้จะกดอะไรเลยลังเลอ่ะ
วันที่ห้ากับโรงอาหารมหิดลอกใช้เงินไปหกสิบเก้าบาทเหลือเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
นัชชิใช้ไปหกสิบเก้าบาทเหลือเงินอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทจ้า
วันนี้เราอยู่กับใคร
วันนี้เราอยู่กับแฟน
อุ้ยเลย
แฟนใคร
พูดจริงพูดเล่น
พูดจริงแฟน พูดเล่น
วันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
วันนี้เราอยู่ที่โรงอาหาร เอส ซี ครับแล้วก็ เจ ซี ด้วยครับ
วิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต น้องชื่ออะไรนะให้น้องแนะนำตัวก่อน
ครับผมชื่อเต้นะครับ
น้องเต้คณะอะไร
คณะ เอส ไอ ที ครับ
เอส ไอ ที อุ้ยอินเตอร์พี่น้องอินเตอร์อูคณะนี้เขาขึ้นชื่อตั้งนาน ผู้คนเลิศตั้งนานแล้วแต่สมัยพี่เรียนแล้ว
อ่าคือพี่ว่ามือแรกอ่ะพี่อยากได้แบบ ไม่ต้องถูกมากก็ได้
ไม่ถูกมากสำหรับเราก็คือไม่เกินสามสิบบาทนะ
คือพี่ไปมามามาหลายมหาลัยใช่ปะแต่ละมหาลัยมันจะมีร้านเด็ดของเขา โดยที่แบบไม่ได้แบบต่อแถวยาวทุกร้านแต่ที่นี่ต่อแถวยาวทุกร้าน
ด้วยความที่คนในโรงอาหารเยอะมากไม่มีร้านไหนที่ไม่มีคนต่อแถวเลยเราสามคนก็เลยแยกกันไปซื้อของนาชิเนี่ยซื้อข้าวผักทอดน้ำพริกกะปิสามสิบบาทและออกรละจ้ะ
ก็ซื้อข้าวมันไก่ต้มสามสิบห้าบาทน้องเต้ซื้อข้าวขาหมูห้าสิบบาทแต่ไม่ต้องห่วงน้องเต้จ่ายเองจ้า
พี่โค้ดเคยไปโรงอาหารนี้ป่ะ
ที่เคยพี่ไปทุกที่แล้วพี่ไปทุกโรงแล้วสมัยเรียนอยู่ธรรมศาสตร์มากกว่าอยู่เอแบคอีกบอกไหมเมื่อก่อนอะ
ไหนพี่ชิมเร็วผมอยากรู้
ชิมเลย
เฮ้ยอร่อย
อันนี้อันนี้คือ react ใหญ่มาก
ใช่นุ่มมากแล้วเขาไม่ได้แบบสับๆแล้วเขาตีอ่ะเขาสับสับสับแล้วก็วางโปะข้าวไปเลยอร่อยมาก
อันนี้ค่ะ อุ้ยอันนี้ชอบมากเพราะว่ามันเป็นผักแล้วแบบกรอบๆอ่ะโอ้ยอันนี้ชอบมากข้าวขาหมู
อร่อย
ก็ข้าวขาหมู
ไม่ได้กินข้าวขาหมูนานแล้วว่า
อร่อยครับ
แล้วไข่ล่ะ
นี่พี่พี่ต้องลองอ่ะผมให้
พี่ลองได้เหรอพี่เจ
ไม่ได้
เอ้ยแต่อย่างหนึ่ง น้องเต้เป็นนักร้องใช่ไหมวงวงโซล่า
รู้ได้ไงอ่ะ
ใช่ครับ
วาย
เป็นเป็นบอยกรุ๊ปครับ อยากเปลี่ยนเธอเป็นคนรักแต่ยังไม่กล้าบอกรักกลัวใจเธอเธอไม่อินไม่เอากลัวเธอไม่ยอมไม่บอกให้เธอได้ยิน
วันนี้ส่งน้องไปเรียนต่อก่อนเพราะว่าน้องน่าจะมีเรียนอีกรอบหนึ่งตอนบ่าย
โอเค
แล้วเราก็ไปเจอกันมื้อเย็นอีกทีหนึ่งที่ร้านยำอยู่ป้า
ยำยูป้า ประจำนี่
ไม่ต้องไปไหนไกล
ถูกต้อง
ขยับมานิดนึง
โรงอาหาร เอส ซี สองกับร้านยำยูป้าทุกคน
อื
แล้วน้องบอกว่าที่จริงอะยำยูป้ามีสองสาขาแต่ว่าสาขาเนี้ยมันติดกันแล้วก็เลยไม่เดินละเริ่มต้นยี่สิบห้าบาท
ม อืม น้ำตุ้มถ้าแบบเป็นหมูสับนะคะงั้นเอายำมาม่าหมูสับหนึ่งแล้วก็ยำวุ้นเส้นหมูสับหนึ่ง
อ่า ทุกคนคนละยี่สิบห้าบาท
โอ้ยี่สิบห้าบาทอะเอาไงอะเมื่อกี้เห็นตอนเขาตักหมูไหม
อยากมีอย่างนี้กินที่ออฟฟิศทุกวัน
โต๊ะโอ้โหมันไม่ได้แบบเหมือนไม่ใช่หมูอะ
รสชาติน้ำยำไม่ได้โดดอะเค็มเปรี้ยวหวานพอดีมาก
จำได้ไหมว่ากินข้าวข้างนอกที่อื่นล่าสุดเนี่ยยี่สิบห้าบาทเนี่ยกินอะไรได้บ้าง
ร้านก๋วยเตี๋ยวเคยเห็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
เดี๋ยวเรือเสาลีถ้วยเล็ก
ใช่ไหมเอออันเนี้ยคือแถวบ้านก็มีแค่นี้จริงๆไอ้ราคายี่สิบห้าบาทเพราะว่าร้านอาหารตามสั่งคือเริ่มต้นแถวบ้านก็นะสามสิบบาทแล้ว วันที่หกกับโรงอาหารมอธรรมศาสตร์อกใช้เงินไปหกสิบบาทเหลือเงินเก้าสิบบาท
วันนี้นะชีใช้ไปห้าสิบห้าบาทเหลือเงินหกสิบเจ็ดบาทจ้า
วันที่เจ็ดวันสุดท้ายเย้
วันสุดท้ายที่นี่คือ
แล้ว มอกรุงเทพแต่ว่าวันนี้
อืม
ก็มีไกด์มีช้างเผือก
อะไรอย่างนั้น
เตรียม เตรียมมาให้พี่หน่อยสิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมชื่อใหญ่นะครับ อยู่ปีสี่ครับผม
อ่าฮะค่ะอะไร
คณะอะไร
คณะนิเทศศาสตร์ครับ สาขา Broadcasting and Streaming Media Production ครับ
โอ้ my god
เลิศ
ดูเขารอยยิ้มเขาสิครับเป็นรอยยิ้มอะไรเงี้ยปากเงี้ยมีเสน่ห์
อันนี้น้องใหญ่อันนี้
ใช่ครับ
น้องเบิ้ม
น้องเบิ้ม น่าจะเป็นพี่ใหญ่
น้องเบิ้มมาน้องใหญ่แนะนำร้านไหน
ร้านนี้ครับร้านด้วยกันเลยพี่
นี่ไง มาม่า
อ๋อร้านนี้เหรอ
ใช่ครับ
ข้าวไข่ข้นน่ากินมากสามสิบแล้วก็โอเค
น่ากินมาก
เดี๋ยวผมออกให้พี่คนละห้าบาทเลยครับพี่
เออ
พี่ดูตรงมา เราฝากท้องกับร้านข้าวไข่เจียวที่น้องใหญ่แนะนำ
คือด้วยเม็ดเงินที่เราเหลืออยู่กันอยู่แค่เนี้ยเราก็กินเมนูไข่ไปแล้วกัน
ไม่เป็นไข่ข้นที่มีเนื้อสัตว์ข้างในแล้วก็เพิ่มพริกแล้วก็หัวหอมแล้วก็หอมใหญ่ด้วยด้วย
ทำไมดูเครื่องเยอะมาก
แล้วของพี่นาเซีย
ข้าวไข่เจียวเพิ่มมะนาว
ของผมไข่ข้นหมูสับใช่ครับ
อืม
มาทุกคนก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์น้องเราขอชิมก่อนดีกว่า
อ่าชิมรสชาติก่อน
มันจะหอมเนยใช่ครับ
มันมี
อ๋อใส่เนยเราไม่มีเนยอ่ะไม่ใช่มีเนย
ถ้าปอนได้ไหม อ่ะพี่ลองพี่ลองชิมนี่อ่ะพี่ลองชิม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไม่จริงเหรอ
ลองชิมลองชิมลองชิม
จริงป่ะ
เอ้ย
ได้เหรอ
หอมหอมลองชิมลองชิม
ไอเด็กมันก็เป็นไอเด็กมันก็เป็นเฮ้ยเด็กมันก็เป็น
อันเนี้ย ให้ออกให้ออกเป็นคนค่ะถูกคือจริงๆแล้วเมื่อกี้มันก็คือไข่เจียวนั่นแหละเราก็ไม่ได้พิสดารอะไรมากเพราะว่ามันก็มีน้ำปลามีอะไร
อืม
ทำไมฉันยิ้มไม่หยุดเลยเธอฉันดูคลิปเธอฉันยิ้มไม่หยุดเลย ฉันจำไม่ได้ด้วยว่าจะกินอะไรลงไปบ้างเนี่ย
อ่าพี่อยากรู้ว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพมีตำนานเหมือนกับมหาลัยอื่นๆไหมมีไหม
มีเยอะครับ แต่ว่าหลักๆก็จะมี
อืม
ศาลล่องหน
โอ้
ศาลเนี้ยมันจะอยู่ตรงบันได ข้ามสะพานนะครับ ถ้ารู้แล้วก็คือจะไม่เห็น ถ้ายังไม่รู้อ่ะคือจะเห็น
ฮะ
อ๋อคือถ้าคนที่ไม่เคยฟังอ่ะ
ใช่ครับ
จะได้เห็นอย่างเงี้ยเหรอ
จะเห็นวาย
เหมือนศาลอะ
เห็นบ้างเจอบ้างไม่เจอบ้างบอกแล้ว ยังไงยังไง
<laughs> สิมื้อสุดท้ายวันสุดท้าย
ที่มากรุงเทพอีกวันหนึ่ง
เธอจะไม่ผู้หญิงในคลิปเธอเลย ฉันไม่เห็นเลย
นี่ไงสองคนผู้หญิงสองคน
เธอพูดถึงว่าผู้หญิง แล้วตาเธอนะเธอตาเธออะแต่เธอเธอมองข้าวทีหนึ่งเธอมองคนทีหนึ่งเธอมองข้าวทีหนึ่งเธอมองคนทีหนึ่งเธอมองข้าวที ฉันงงเธอมาก
เราเริ่มกันเลยไหม
เริ่มกันเลย
ปะ
อุ๊ยฉันเหลือสามสิบเจ็ดบาทใช่ปะ โจ๊กราคาสามสิบเจ็ดบาทพอดีเป๊ะ
จริงเหรอ
นั่นไง โจ๊กราคาเท่าไหร่ครับ
การขึ้น อ่าราคาเก่าเกือบแล้วเห็นไหมล่ะ
เดินเลือกกันตั้งนานเลือกไม่ได้กันสักที
นัชชีซื้อลูกชิ้นร้านดังของที่นี่ชื่อร้านว่าลูกชิ้นนิเทศงบสามสิบบาท
ส่วนก็ไปซื้อบะหมี่หมูแดงเกี๊ยวกรอบราคา สี่สิบห้า บาท จะเป็นยังไง ไปกินกัน
วันสุดท้ายมื้อสุดท้าย หมูพวงหมูแดงแบบ เป็นชิ้นอย่างนี้อ่ะแล้วในราคา สี่สิบห้า บาท ถ้าเขาแล้วเขาบอกว่าถ้าอยากเพิ่มไข่อยากเพิ่มแปดบาท
อืมมื้อสุดท้ายที่เหลือเงินอยู่สามสิบเจ็ดบาทได้เป็นลูกชิ้นทอด
อืม
ชื่อร้านลูกชิ้นนิเทศซึ่งไม้ละสิบบาททุกอย่างสิบบาทหมดเลย
อยากกินน่ะ
จิ้มอร่อยมากน้ำทอดน้ำจิ้มมากเปรี้ยวหวาน
หรอ
แล้วก็
มะขามปะ
ไม่มีมะขาม
หมูแดงนุ่มๆแล้วมันอร่อยมากมันมีความแบบมันแทรกมันอ่ะเดี๋ยวกินกับเส้นเราดู
ไม่แล้วบะหมี่มันเยอะไปปะ
นี่
เยอะ กี่ก้อนอ่ะพี่ว่าสองก้อนแน่เลย
วันสุดท้ายแล้ว กับโรงอาหารมอกรุงเทพอกใช้เงินไป แปดสิบห้า บาท เหลือเงิน ห้า บาท
นัชชิใช้ไปหกสิบบาทเหลือเงินเจ็ดบาทจ้า
เราทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้
เสร็จแล้วจ้า
ว
แล้วอยากจะบอกว่า
เงิน
เงินเหลือ
พี่โค้ดขอตังไปกินชาบูได้ไหมเขาว่าเราก็ทำภารกิจมาเหนื่อยมากโรงอาหารไม่มีแอร์เลย
ขอบคุณค่ะ
เธอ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 มีความสุขมากแล้วเธอจะเอาอะไรอีกหรอทำงานกับคนรุ่นเจนใหม่นะครับเจนสี่นะครับคุณต้องเสิร์ฟเขาทั้งงานที่ดี อาหารที่ดีแล้วก็ผู้ชายที่ดีให้เขานะครับ อยากเห็นแบบนี้ก็ลองบอกดูนะเพราะจริงๆตอนนี้มันผมไม่เห็นผู้หญิงเลยไม่ได้คนเดียวในคลิปนี้